สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนสายคริปโตทุกท่านวันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการแบบไม่ธรรมดานะเพราะว่าตัว ซี เอ็ม อี กำลังเปิดให้เทรดฟิวเจอร์ XRP แล้วนะครับนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญนะที่จะผลักดันให้ Spot อี ที เอฟ ผ่านอนุมัติได้ง่ายขึ้นนะครับและยังไม่หมดนะยังมีเรื่องของ Tether SoftBank และ Cantor Fitzgerald นะครับบริษัทระดับการเงินระดับโลกจากสหรัฐอเมริกาซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการซื้อขายหลักทรัพย์นะ พันธบัตรรัฐบาลการลงทุนในตราสารอนุอนุพันธ์นะครับรวมถึงบริการ Investment Banking อื่นๆนะครับ ร่วมมือนะลงทุนใน Bitcoin นะครับและที่พีคกว่านั้นคือ FED เพิ่งออกประกาศอนุญาตให้ธนาคารสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมกิจกรรมคริปโตได้อย่างถูกกฎหมายแบบเต็มรูปแบบนะครับ ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเล่าให้ฟัง ข่าวนี้ทั้งหมดนะเพราะก็จะ สำคัญนะกับตัวคริปโตนะครับยังไงอย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาดนะ ซึ่งเช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะว่า ซี เอ็ม อี หรือ Chicago นะครับ Mercantile Exchange นะกำลังจะเปิดตลาดฟิวเจอร์สำหรับตัว XRP ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับโดยจะมีทั้งขนาดแบบขนาดใหญ่นะและแบบ Micro Contract นะครับที่เทรดได้ตามสะดวกนะนี่คือสิ่งที่ เซก ต้องการเห็นนะเพราะ ซี เอ็ม อี เอ่อถือเป็นตลาดฟิวเจอร์ที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับในโลกนะการที่ XRP ได้ลงทะเบียนใน ซี เอ็ม อี หมายความว่าโอกาสที่ Spot อี ที เอฟ จะได้รับอนุมัตินั้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นแบบชัดเจนนะ ทางเบส กาลิงเฮาส์ ซี อี โอ ของ Ripple ก็ออกมาแสดงความตื่นเต้นนะครับ ก็บอกเลยว่านี่คือก้าวสำคัญนะที่รอคอยมานานนะสำหรับตัว Spot อี ที เอฟ ของ XRP มาได้จริงนะครับจะเป็นนั้นถ้าได้อนุมัติจริงเนี่ยก็คงจะเป็นอีกหนึ่งแรง ส่งนะที่ดันราคาครั้งใหญ่แน่นอนนะครับ และข่าวถัดไปนั้นเนี่ยก็ ใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะทางแจ็ค เมาเลอร์ ซี อี โอ ของ Strike นะครับกำลังเป็นผู้นำของบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า ทเวนตี้วัน Capital นะครับซึ่งจะลงทุนใน Bitcoin โดยได้รับการสนับสนุนสนับสนุนจาก Tether SoftBank นะครับและทาง Cantor เอ่อ Fitzgerald Fitzgerald ด้วยนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังโปรเจกต์นี้คือบารอนลูนิกส์นะลูกชายของฮอเวิร์ดลูนิกส์นะซึ่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ในรัฐบาลทรัมป์นะครับพูดง่ายคือทีมฝั่งทรัมป์กำลังลุยคริปโตแบบเต็มพิกัดนะและนี่คือสัญญาณนะว่า Bitcoin ยังไม่จบนะครับยังไม่ไปไหนนะ ซึ่งทาง วานนะครับหรือมหาเศรษฐีนั้นเนี่ยก็กำลังที่จะ เข้าซื้ออยู่ด้วยนะครับ ถัดมานั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวของ Michael Saylor นะ จาก MicroStrategy นะครับออกมาทำนายแรงนะว่า BlackRock Bitcoin อี ที เอฟ จะกลายเป็น อี ที เอฟ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกภายใน สิบ ปีนะครับ ฟังแล้วดูเวอร์นะแต่ดูจากความจริงนั้นเนี่ย BlackRock เป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์ใหญ่ที่สุดในโลกนะและตอนนี้เนี่ย Bitcoin อี ที เอฟ ของพวกเขากลายเป็น อี ที เอฟ ที่โตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับมันคือการเปลี่ยนแปลง โลกจากการลงทุนแบบมันคือการเปลี่ยนโลกนะจากการลงทุนแบบเงียบๆแต่ทรงพลังนะครับ ถ้ารัฐบาลสหรัฐเริ่มสะสม Bitcoin เข้าคลังและบริษัทอื่นทำตามแนวโน้มในระยะยาวของ บี ที ซี จะไปถึงจุดที่เราคาดไม่คิดเลยทีเดียวนะครับ และเมื่อวานนี้นะเนี่ย ทางวันนี้นะครับทาง Federal Reserve หรือว่า Fed เนี่ยก็ได้สร้าง แรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการการเงินโลกนะด้วยการออกประกาศเป็นทางการนะว่าธนาคารสหรัฐอเมริกาสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับคริปโตได้นะโดย ไม่จำเป็นต้องขออนุมัติล่วงล่วงหน้านะเหมือนที่เคยผ่านมาอีกต่อไปนะ นี่เท่ากับเป็นการยกเลิกแนวทางคุมเข้มแบบเดิมที่เคยถูกเรียกว่า Operation Choke Point Operation Choke Point ทู พอยต์ โอ นะครับซึ่งหลายปีที่ผ่านมาได้กลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางการเข้าร่วมของธนาคารกลาง ของธนาคารในโลกคริปโตนะครับจากนี้ไปนั้นเนี่ยธนาคารสามารถพัฒนานะครับและ ให้บริการที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลได้โดยอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายการเก็บรักษาหรือว่า custody นะครับหรือแม้แต่การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เชื่อมโยงกับบล็อกเชนได้เต็มรูปแบบนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยก็มีนัยสำคัญอย่างมากนะเพราะสะท้อนถึงการเปลี่ยนจุดยืนของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาจากเคยระวังภัยนะครับกลายมาเป็นผู้เปิดทางโดยตรงให้กับ การเงินให้กับสถาบันการเงินเข้ามามีบทบาทในโลกของเว็บสามและบล็อกเชนนะครับ และถ้ามองลึกไปกว่านั้นเนี่ยการยอมรับจากเฟดถือเป็นไฟเขียวระดับสูงสุดของระบบการเงินของโลกและสหรัฐอเมริกาเลยนะซึ่งจะเปิดประตูให้ธนาคาร ขนาดใหญ่ๆต่างๆทยอยเข้าร่วมโลกคริปโตอย่างเป็นทางการนะครับและแน่นอนว่าเมื่อเม็ดเงินระดับหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเริ่มหลั่งไหลเข้าสู่ระบบนิเวศคริปโต จะส่งผลให้การยอมรับในระดับสากลขยายตัวอย่างรวดเร็วแบบติดจรวดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ bullish ที่แท้จริงนะไม่ใช่แค่สัญญาณแต่คือการลงมือเปลี่ยนแปลงจากองค์กรระดับสูงสุดของระบบการเงินสหรัฐอเมริกานะถ้าเพื่อนยังสงสัยว่าโลกคริปโตจะไปทิศทางไหนนั้นเนี่ย ข่าวนี้คือคำตอบนะแบบไม่ต้องตีความเลยนะ เอ่อลองมาดูกันฝั่งฝั่งรัสเซียบ้างนะครับรัสเซียเองก็เตรียมเปิดตัวคริปโตเอ็กชแนนจ์แห่งชาตินะที่ควบคุมโดยธนาคารกลางรัสเซียและกระทรวงการคลังนะครับโดยจะให้บริการเฉพาะกลุ่มนักลงทุนรายใหญ่หรือที่เรียกว่า Super Qualified Investor เท่านั้นนะครับ แม้ประชาชนทั่วไปอาจ ยังไม่ สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะ แต่สิ่งนี้ก็สะท้อนว่ารัฐบาลต่างๆทั่วโลกเริ่มมองเห็นความสำคัญของคริปโตในระดับนโยบายนะครับ และกำลังจัดระบบระบอบรับรองอย่างชัดเจนนะ สะท้อนว่าคริปโตไม่ใช่แค่เทรนด์นะ แต่กำลังจะกลายเป็นโครงสร้างของการเงินโลกยุคใหม่ด้วยนะครับ ลองมาดูทางฝั่งคริปโตกับเรื่องของเกมบ้างนะ วงการเกมนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมตกตกเทรนด์คริปโตนะครับ ทางเอ่อ Mystical Game นะ เตรียมปล่อยเกมมือถือแนว FIFA นะที่ชื่อว่า FIFA Rival นะบน iOS และ Android ในเดือนมิถุนายนนี้ จุดเด่นคือจะมีระบบ Token Reward นะครับบนบล็อกเชน ซึ่งการนำระบบ GameFi มาใช้จะดึงคนรุ่นใหม่เข้ามาในวงการคริปโตได้มากขึ้นนะครับ และถ้าทำได้ดีก็อาจกลายเป็นไวรัลเกมถัดไปนะครับ แต่ความท้าทายยังอยู่ที่การเชื่อมระหว่าง เอ็น เอฟ ที และโทเค็นจากเกมให้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ นี่คือสะพานเชื่อมโลก wave สองกับ wave สามที่ยังมีความท้าทายและยังไม่มีใครทำได้สมบูรณ์แบบอยู่นะครับ สุดท้ายเนี่ยเป็นข่าวจากอเล็กซานเดอร์ดัฟฟัสนะผู้ก่อตั้งชิลลี่นะครับ ที่เดินทางไปวอชิงตันดีซีเพื่อผลักดันให้ fan token และระบบ เว็บสามด้านกีฬากลับมาเปิดให้บริการในสหรัฐอเมริกาอีกครั้งนะครับ โดยหวังให้เกิดระบบ SportFi ที่แฟนๆ สามารถซื้อโทเค็นของทีมโปรดแลกรางวัลนะครับ หรือแม้แต่ปล่อยกู้ในอนาคตได้นะ ถ้าทำสำเร็จก็จะสร้างเศรษฐีแบบใหม่ในวงการกีฬาแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ และเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเศรษฐกิจ เวฟสามนะที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริงในระดับ Mass Adoption ด้วยนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะที่ อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้นะครับ ส่วนราคาของคริปโตในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ยังเคลื่อนไหว แบบ sideway อยู่นะ ไม่ได้ขึ้นลงอย่างนี้สำคัญนะ แต่แต่ในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็ค่อนข้างมีแรงส่งที่ดีนะ Bitcoin ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา Ethereum สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ xrp ขึ้นมา หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองจุดสอง เหรียญ นะครับ B เอ่อ บี เอ็น บี ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะ Solana ขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Dogecoin สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Cardano ขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ Bitcoin ก็สามารถทะลุนะครับที่เส้น สองร้อย Daily Moving Average ขึ้นไปได้นะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ Ethereum นะยังชนนะอยู่ที่เส้น ห้าสิบ Daily Moving Average นะราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัว xrp เองนะ ก่อนหน้านี้ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็กลับลงมา test ที่เส้น ห้าสิบ Daily Moving Average อยู่นะ ราคาอยู่ที่ สองจุดสอง เหรียญนะครับ ตัว Solana นะ ราคาพุ่งขึ้นมานะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซนะครับ ผมคิดว่าโซเองก็น่าจะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะที่มีแนวโน้มที่จะได้รับการอนุมัติตัว อี ที เอฟ ตามหลังตัว xrp นะครับ Cardano เองนะราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง เซนต์นะ ก็ยังทะลุเส้น ห้าสิบ weekly moving average ขึ้นไปได้นะแต่ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย daily moving average นะครับ โอเค นั่นก็เป็นภาพรวมที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยาก up level ข่าวสารนะครับ ก็สามารถที่จะ กดติดตามไว้เลยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับในคลิปหน้า นะครับทุกครั้งที่มีการอัปเดตข่าวสารผมจะเอาข้อมูลมาอัปเดตเพื่อนฟังทุกวันนะครับสำหรับวันนี้เจอกันลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ